เอาเลย
เนี่ย
เอาเลยนักข่าวเอามี
ท่านผอครับรบกวนอธิบายนิดนึงครับว่าการทุจริตนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านครับ วันนี้องค์การสงเคราะห์ทหารศึก โดยเฉพาะโรงพยาบาลทหารศึกซึ่ง มีหน้าที่ดูแลทหารศึกและครอบครัวและก็ในฐานนอกราชการและ ดูแลประชาชนทุกคนครับ วันนี้ตามที่พวกเราทราบที่ผ่านมาว่า มีเรื่องราวการทุจริตยาในโรงพยาบาลทหารศึกแห่งนี้ พวกเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหลังจากที่มีข่าวท่านรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมนะครับในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นนายกสภาทหารศึกนะครับได้สั่งการให้องค์การสงเคราะห์ทหารศึกและปปท.นะครับที่จะ หาข้อมูลข้อที่จริงนะครับหลังจากนั้นพวกเราก็ได้ดำเนินการ สองส่วนครับส่วนแรกปปท.ดำเนินการ นะครับส่วนที่สององค์การสงเคราะห์ทหารศึกเราตั้งกรรมการสอบนะครับเบื้องต้นณวันนี้ นะครับจากการทำงานในห่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งสองส่วน ได้รับข้อมูลเอกสารพยานและหลักฐานเป็นไปในทางเดียวกันว่า เกิดเหตุเรื่องนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่ง ผมในฐานะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารศึกต้องดำเนินการต่อไปกับปป.ซึ่งขอเวลาเราทำงานเชิงลึกอีกระยะเวลาหนึ่ง และพวกเรานะครับโดยเฉพาะผมและโรงพยาบาลทหารศึกจะแถลงข่าวแถลงข่าวความเป็นมาเป็นไปของเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ระยะเวลาในการทุจริตเนี่ยประมาณสักกี่ปีได้ครับเท่าที่เราพอจะบอกได้ครับ
ท่านคะ
ย้อนหลังไปหลายปีมีขบวนการนี้เกิดขึ้นครับ
ผู้ร่วมกระบวนการประมาณกี่คนได้ครับ
เกินห้าปีไหมเอ่ย
ผู้ร่วมกระบวนการตั้งแต่ ผู้ป่วยนะครับป่วยจริงป่วยไม่จริงป่วยมากป่วยน้อยแล้วก็มีเป็นจำนวนมากพอสมควรครับ
ถึงหลักร้อยเลยไหมครับผู้ร่วมกระบวนการ
โดยประมาณครับ
มีผู้ป่วยด้วยเหรอ
ครับ
เห็นทราบว่ายอดตอนนี้ประมาณแปดร้อยคนเลยเหรอครับ
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตว่าวันนี้เราทำงานได้มากพอสมควรทุกภาคส่วนทุก ส่วนราชการที่มาช่วยองค์การสงเคราะห์ทหารศึกครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเสียหายกับเรามากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ตัวเลขผมขออนุญาตจะเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่างบประมาณยอดเงินในแต่ละปีในห้วงปีหลายปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นตัวเลขที่เท่าใดนั้นผมขออนุญาตจะเรียนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นไปได้ไหมครับถึงพันล้านเลยไหมครับ
ท่านคะ
ขออนุญาตวันนี้ผมขอขอดูตัวเลขที่แน่นอนจะตอบอีกครั้งหนึ่งครับ
พอยังทราบหรือยังครับว่าจากคลังยาแล้วเขาเอาระบายของไปไว้ที่ไหนทำอะไร
อันนี้เจ้าที่กำลังทำงานเชิงลึกนะครับครับได้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์อยู่ครับ
ในส่วนของตำรวจเองขั้นตอนหลังจากนี้มีขั้นตอนการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ขออนุญาตเรียนที่ครับ
เดี๋ยว พูดเอาเอาเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไล่มากับผมดีกว่าไหม
ค่ะ ไล่กันมาก็ได้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านสสมาด้วยใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรครับก็ดำเนินการผมในฐานะสภาผู้แทนราษฎรก็ถือว่าได้เปิดเรื่อง
เข้าเข้าตรงกลางไมค์หน่อยครับ
ครับ
ไมค์หน่อยครับ
ครับ ก็ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็ได้ส่งเรื่องให้กับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการติดตาม แล้วก็ดำเนินการร่วมกันครับ เพราะว่าก็ได้พูดคุยกับท่านผออพสเมื่อครู่ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำงานร่วมกันในอนาคตในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนารวมถึงช่วยเหลือพี่น้องอพสในอนาคตครับ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้เป็นการติดตามการทำงานหลังจากนี้จากของทั้งทีมงานครับ
ท่านผอครับในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับคือเป็นข้าราชการที่มีเกษียณอายุไปแล้วด้วยเหรอครับ
เนื่องจากว่า เหตุเนี้ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีมีทั้งสองส่วนครับ มีทั้งสองส่วนครับ
ข้าราชการเนี่ยเป็นระดับผอมีบ้างไหมครับ
ผมขออนุญาต ตรวจสอบเชิงลึกแล้วก็ ขอทำงานอีกสักระยะหนึ่งครับแล้วก็จะให้ละเอียด
การทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นทุกระดับชั้นในในเกี่ยวข้องกับเรื่องยานี่ทั้งหมดเลยไหมครับ
ของเราเมื่อเกิดเหตุแล้วเราต้องขอบคุณท่านสสธนเดชนะครับที่ให้ข้อมูลเราแล้วก็ ทุกเรื่องทุกเรื่อง ผมในฐานะผู้บริหารสูงสุดของหน่วยนี้ ผมจะทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ดีที่สุดเกี่ยวพันกับใครผู้ใดขออนุญาตเป็นไปตามพยานหลักฐานครับ
เขาเอายาออกจากระบบไปได้ยังไงครับเท่าที่พอจะเปิดเผยได้ครับ
ผมไว้แถลงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้รู้ขั้นตอนกระบวนการและหลายๆวิธีที่เขาดำเนินการครับ
ระยะเวลาที่เขากระทำผิดมา มันเริ่มต้นในช่วงปีไหนคะท่าน
หลายปีครับก็ขออนุญาตว่าจะเรียนทีหนึ่งว่าว่า
หลายปีนั่น
เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนดีกว่า
ปีพศอะไรผมจะเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
คร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
สมัยคสชถูกต้องไหมคะ
เอ่อไม่ละครับเดี๋ยวขออนุญาตเราจะไปกล่าวถึงเลยครับ
โควิดไหมครับ
ไว้ผมจะเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นเห็นมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ ชุดนี้ก็เคยได้รับการตรวจสอบและพบทุจริตมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ตัวผมเองมารับหน้าที่เมื่อวันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากนั้นทำงานได้ สองถึงสาม เดือนก็เห็นความผิดปกติของ รถตู้จากลพบุรีจาก คนไข้จากลพบุรีต่างๆก็มีการตรวจสอบแต่ด้วยระบบ ของโรงพยาบาลด้วยขั้นตอนวิธีการของหน่วยราชการที่ผมทำงานนะครับผมก็ได้ดำเนินการทาง ทางฝ่ายบริหารในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการก็มีการ มีการปรับย้ายอะไรต่างๆเพื่อให้ลงออกมาจากตำแหน่งที่ไม่สามารถจะทำงานเรื่องนี้ได้อย่างโดยสะดวกครับ
ชุดเดียวกันใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นบางส่วนครับ
ท่านครับที่ท่านบอกว่าเห็นความผิดปกติเนี่ยคือรถตู้เขามาในแบบไหนยังไงบ้างที่ท่านเห็นความผิดปกติ
คือหนึ่งมาจาก ลพบุรีทั้งหมด และทุกครั้งก็มาพร้อมเพรียงกันและก็เป็นคนไข้กลุ่มเดียวกันชื่อเดิมๆ ครับ
อาการป่วยเป็นอาการเดิมๆไหมครับ
มีหลายเหตุปัจจัยซึ่งตรงนี้เราต้องขอลงรายละเอียดครับ
ขออนุญาตท่านช่วยขยายความนิดนึงในส่วนของผู้ป่วยเขาเข้าไปยังไงเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ถ้าไม่มีผู้ป่วยก็ไม่มีการทุจริตถูกไหมให้ขยายตรงนี้นิดนึงนะท่านนะเชิญนะ
ครับผมขอเวลาทำงานเพราะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีวิธีการทำงานของกระบวนการนี้ที่ที่หลายวิธีนะครับเพราะนั้น ขออนุญาตจะเล่าและแถลงในรายละเอียดลงลึกให้พวกเราทราบโดยละเอียดเลยครับ
เกินสิบปีไหมครับตั้งแต่กระบวนการทุจริต
ผมใช้คำว่าโดยประมาณครับโดยประมาณครับ
หรือไม่ถึงสิบปี
รถตู้มาวันหนึ่งเยอะไหมครับที่ท่านบอกว่าผิดปกติเนี่ย
มันมีความผิดปกติหลายหลายวิธีครับหลายวิธีครับ
ตอนนั้นตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมกลุ่มนี้เขาถึงยังมีบางส่วนที่ยังเข้ามาอยู่ในในองค์กรนี้ได้
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามีวิธีการทำงานที่ที่ ที่หลากหลาย หลายวิธีที่จะเข้ามาในตรงนี้ครับ
มาจากลพบุรีอย่างเดียวเลยไหมครับ
อันนี้ส่วนหลักครับ
ระดับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปมีส่วนการทุจริตเนี่ย ระดับไหนตั้งแต่สูงสุดจนสูงสุดนี่คือถึงระดับไหนครับ
ผมขออนุญาต สอบข้อเท็จจริงตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุดครับของโรงพยาบาลครับ
ผอคะเรื่องนี้จะส่งผลถึงงบประมาณในปีถัดไปที่โรงพยาบาลจะได้รับด้วยไหมครับ
ผมเชื่อว่า คนละเรื่องกันครับด้วยเงินงบประมาณภาษีของ พี่น้องคนไทยที่องค์การสงเคราะห์ทหารศึกและโรงพยาบาลทหารศึกเนี่ยที่เอามาดูแลให้การสงเคราะห์ทหารศึกเนี่ย อันนี้คือหนึ่งหนึ่งเรื่องในหกในหกเรื่องที่เราดูแลทหารศึกนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการกับโรงพยาบาลเราผมเชื่อว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันครับไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ท่านครับพอจะบอกความเสียหายได้ไหมว่า นับตั้งแต่การทุจริต
ผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนครับ
ถึงหลักพันล้านไหม
ครับขออนุญาตตรวจสอบก่อนครับ
เกินพันล้าน
ใช่ครับตอนนั้นที่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วมีการปรับลดคนลงมา ตอนนั้นมันมีประมาณสักกี่ท่านได้ที่ร่วมในกระบวนการเนี่ยครับ
เราเห็นความผิดปกติประมาณที่หมุนเวียนมาหาเราซ้ำๆเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนณวันนั้นครับ
จากนี้เราจะต้องปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายยาตรวจสอบให้ละเอียด
ผมใช้คำว่า โรงพยาบาลทหารศึก ที่มีเรื่องนี้เข้ามาน่าจะเป็น ขั้นตอนกระบวนการซึ่งหลายส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการใช้งบประมาณก็ดีในการจ่ายยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในกระบวนการตรงนี้ของการทำงานเนี่ยตั้งแต่เงินงบประมาณภาษีเนี่ยเป็นการปรับปรุงระบบทั้งใหญ่ครับซึ่งครับ
ครับตอนนั้นช่องโหว่มันเกิดตรงจุดไหนยังไงครับที่ทำให้ยามันหลุดออกไปนะ
ผมขออนุญาตตรวจสอบว่ามันมีหลายจุดที่เราจะต้องสร้างมาตรการแล้วก็ เพื่อให้ควบคุมได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะว่าค่ะ
ปปช
ปท
ครับ
รบกวนค่ะ หาการมีการร้องเรียนเนี่ยเราจะเริ่มต้นตรวจสอบจากส่วนไหนถึงไหน
สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำนักงานปปท.เองได้รับข้อสั่งการนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมา ในระยะหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ทราบเรื่องแล้วก็ข้อเท็จจริงเป็นที่ปรากฏ ต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ เราก็จะเริ่มดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจและหน้าที่ แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เราตรวจสอบไปได้ ไกล ระดับหนึ่งแล้วนะครับ คนที่ รู้ตัวว่ากระทำความผิดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ทางดีที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ขู่นะครับ แต่ว่าเส้นทางทางการเงินไปถึงใคร ท่านเตรียมรับไว้ได้ อย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านรองจรูญเกียรติพูดมาโดยตลอด ทุกครั้งที่เราลงไปดำเนินการตรวจสอบเนี่ยเราจะมีสึนามิตามมา ผมขอย้ำนะครับว่าเส้นทางการเงินไปถึงใคร คุณเตรียมรับไว้ได้ แล้วก็ในเรื่องนี้ ไม่ได้มีผู้ร่วมอยู่ในกระบวนการแค่ สองสามคนนะครับ ใครที่กระทำความผิดวันนี้ ผมบอกท่านนะครับท่านรีบเดินเข้ามาหาเราเสียจะดีกว่า คงเพียงคงคงพูดได้เพียงเท่านี้นะครับ
หลักร้อยเลยเหรอคะ
คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ระหว่างที่เราตรวจสอบเนี่ยถ้าไปถึงใครอย่างที่ผมบอก ภาระการพิสูจน์อยู่ที่ผู้ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นตัวท่านเองเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าท่านท่านไปร่วมอยู่ในกระบวนการไหนหรือช่วงไหน หรือท่านไปรับเงินจากใครไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านเดินเข้ามาหาเราซะดีกว่า
แสดงว่าเป็นโครงข่ายขนาดใหญ่เลยใช่ไหมครับตั้งแต่ผู้ป่วยไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง
ครับ เอ่อก็เป็นเป็นเครือข่าย แต่จะไปถึงใครอย่างที่ผมเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกสักนิดนึงนะครับแต่คนที่เขาทำความผิดเนี่ยเขารู้อยู่แล้วล่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นความบังเอิญแต่ว่าเป็นเรื่องที่เขามีเจตนาพิเศษที่จะกระทำความผิดในเรื่องนี้
ตอนนี้เรียกสอบใครไปบ้างแล้วอะคะที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนะคะ
ในชั้นนี้เราตรวจสอบผู้ ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่ร่วมอยู่ในกระบวนการแต่ว่าผู้ที่ที่พบเห็น ว่า ว่ามีกระบวนการในการกระทำความผิดอย่างไรจนวันนี้เนี่ยแผนประทุษกรรมเนี่ยมันชัดเจนแล้วครับผมพูดได้เลยว่าแผนประทุษกรรมเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วล่ะว่าได้ได้ลงไปดำเนินการกันอย่างไรนะครับ
แล้วแล้วตัวของข้าราชการไม่ว่าจะเกษียณแล้วหรือว่ายังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยค่ะต้องต้องมีการเรียกมาสอบนะคะถ้าพบ ความเชื่อมโยงทั้งเรื่องเงินต่างๆ
ใช่ครับใช่ก็อย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับ ภาระการพิสูจน์อยู่ที่ผู้ถูกกล่าวหา วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางการเงินหรือว่าในเรื่องของแผนประทุษกรรม ถ้ามีการกล่าวอ้างไปถึงใครเราก็คงจะออก หนังสือเชิญให้มาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
แต่เพราะว่ามีเกี่ยวกับองค์กรทหารนะคะคนก็จะแบบว่าไม่ไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะทำงานได้จริงจังมากแค่ไหนเพราะว่าก็กังวลด้วยว่าทหารก็ค่อนข้างที่จะเอกเทศอย่างเงี้ย
ก็รอดูต่อไป ครับ ผมว่าไม่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไอ้คำว่าเอกเทศเนี่ยนะครับทุกคน ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับคุณจะเป็นใครก็ตามก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วท่านผอ.ท่านก็มา มาบอกนะครับแล้วก็มาให้ข้อมูลกับพวกเราเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละ ไปถึงใครก็คนนั้นเตรียมรับผิด แต่ผมขอเน้นย้ำนะครับขอขอบอกเลยว่า ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยทุกคนก็ต้อง ถ้ารับผิด ก็คือรับผิด เพราะฉะนั้นไม่มีบทไม่มีบอกว่าจะยกเว้นอะไรแล้วก็ ผมว่า มาถึงณชั่วโมงนี้แล้วนะครับคงไม่ต้องถามว่าปปท.จะกล้าหรือไม่กล้า
หัวหลักๆที่โดนแน่ๆ ยี่สิบคนนะคะเอาแค่หัวหลักๆ
น่าจะถึง
มูลค่าที่ทางปปทเจอ
มูลค่ามากมาย ใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ไม่อยาก ไม่ไม่อยากพูดลงไปในรายละเอียดมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นมูลค่าที่ มากมหาศาลพอสมควร
จากการตรวจสอบนี่มีทหารพัวพันเยอะอะไร
เดี๋ยวรอว่าอย่างที่ผมเรียนดีกว่าว่าไปถึงใครก็ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไป เดี๋ยวเชิญท่านท่านท่านรองผู้บัญชาการครับ ขอบคุณนะครับ
มันมีอะไรถามไหมลูกพี่
ตำรวจเราจะดำเนินการยังไงต่อไปบ้างครับ
คือคือณตอนนี้นะครับเราเราได้ ประสานงานกับทุกหน่วยนะครับแล้วก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทราบแล้วนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็มอบให้ผมมา ดำเนินการในส่วนนี้เลย ครับก็ก็คงเป็นเรื่องที่เราจะต้องมา ดำเนินการกับ กลุ่ม เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆ องค์การทหารผ่านศึกเนี่ยมีมีมีทหารเพียงแค่ ผู้อำนวยการและรองรองทั้งสองคนนอกนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้นะครับทาง ทางปทปปทเนี่ยกับเราเนี่ยแล้วก็ท่านสส แล้วก็ท่านผู้อำนวยการเนี่ย ได้ นำข้อมูลนะครับในการที่ การกระทำความผิดแผนพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้เรา เราได้ทำงานกันนอกรอบเนี่ยเป็นเวลา ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ได้ข้อเท็จจริง ที่เราเชื่อว่า มีมีการกระทำความผิดจริงเกิดขึ้นนะครับแล้วเรากำลังที่จะ พยายาม ดำเนินการกับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มกลุ่มแรกที่เราจะจะเดินนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นการขยายผลไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราทำทำในส่วนของ ของ การทุจริตความเกี่ยวข้องฐานธุรกรรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ ลงไปสอบ พยาน ต่างๆนะครับกลุ่มต่างๆที่เราได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เพียงเพียงแต่ท่านผู้อำนวยการเขามา แจ้งความ ดำเนินคดีนะครับ
ขอถามรอบนึงค่ะยามันไปที่ไหนไม่รู้แล้วใช่ไหมคะ
คือคือทั้งหมด ถ้าเป็นในรูปของคดีในรูปของการสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนเรายัง เราเราเดินไปได้ไกลแล้วแล้วเราก็จะพยายาม เอาข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ย มา ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับทั้งทั้งเจ้าหน้าที่ นะครับทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับใครที่เข้ามาร่วมในกระบวนการที่โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เราจะต้องไปดำเนินการงั้นก็ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานสักนิดหนึ่งนะครับแต่เราคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะ ได้คุยกับท่านผู้การปปปแล้วได้คุยกับปปทแล้วก็ปปชแล้วเดี๋ยวเราจะเร่ง เรื่องของการ สอบสวน ให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะ รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับเพื่อที่จะดำเนินดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้เร็วที่สุด
อย่างในกรณีของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะถ้าพบว่าทำผิดจริงมันจะเข้าข่ายข้อหา
ก็เป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้า
ทุจริตนะครับ
ที่แบบว่าเป็นคนที่มารับยาเนี่ยค่ะจะเข้าข่ายข้อหา
เดี๋ยวก่อนเพราะว่ามันมันมีรายละเอียดหลายส่วนนะครับ คนคนที่กลับใจเข้ามาให้การ หรือคนที่ มีเจตนาอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้มีหลายส่วนก็ก็ขอพิจารณาเป็นคนๆไปเป็นเรื่องๆไปนะครับแต่ก็นำเรียนนะครับว่า เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของปัจเจกคนนะไม่เกี่ยวกับองค์กรไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใครใครทำผิดก็ว่าไปในส่วนนั้นนะครับ องค์กรทหารผ่านศึกบางทีเราเราจะมองว่าเป็นทหารทั้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่มีเป็นแค่แค่ทหารมามาดูแล แค่ ผู้อำนวยการกับรองเฉยนอกนั้นเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ในในจุดที่เอายาไปซุกซ่อนไว้ตรงนี้ไปตรวจสอบแล้วหรือยังคะ
อ่า นี่เป็นข้อมูลของการสืบสวนทั้งหมดนะครับเราเราทำไปได้เยอะแล้วนะเราทำไปได้เยอะแล้วแต่รายละเอียดเดี๋ยวขอไว้ก่อนวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเยอะไป เอาเอาเป็นว่าเรามีความจริงใจนะครับที่จะทำงานเรื่องนี้นะครับเราเราประสานงานร่วมกันทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะทำให้ ให้ ชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะระดมคนหลายหลายหน่วยหลายบก.เพื่อไป ไปสอบสวนเรื่องนี้นะครับ
ขออนุญาตถามผออีก หนักใจไหมครับถ้าเกิดว่าเราเราจะเปิดโปรธุรกิจที่อาจจะมีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่หนักใจครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ที่เป็นเรื่องที่เราต้องต้องกระทำ นะครับเพื่อ ด้วยเงินภาษีของราษฎรของคนไทยทุกคนผมก็ย้ำเรียนเพิ่มเติมครับคำว่าองค์การสงเคราะห์ทหารศึก หลายท่านอาจจะไม่ทราบเราดูแลอดีตนักรบนะครับสามเหล่าทัพ ฐานบกฐานเรือฐานอากาศ เราดูแลตำรวจด้วยครับเช่นตชดเช่นตำรวจภาคใต้เราดูแล อาสาสมัครด้วยเช่นสมัยก่อนมีการรบที่ จังหวัดน่านอย่างเงี้ยนะครับ พี่น้องคนไทยที่เป็นเชื้อสายชาวม้งนำเข้าเรา ของทหารเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายเงี้ยเป็นทหารศึกทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ดูแลเฉพาะทหารครับแล้วก็อย่างที่ท่านรองได้พูดไปแล้วว่าองค์การสงเคราะห์ศึกเราเนี่ยเป็น หน่วยงานของรัฐ แต่เป็นองค์กรการกุศลตามพรบสองร้อยสิบครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมมารับตำแหน่งผมบอกและให้นโยบายกับ เจ้าที่น้องๆทุกคนรวมทั้งโรงพยาบาลเนี่ยว่าทำอย่างไรเราจะดูแลทหารศึกและครอบครัวทหารศึกผู้เสียสละ ที่สามีและลูกชายเสียชีวิตในยุทธการต่างๆเนี่ยให้ดีที่สุดด้วยภายใต้งบประมาณที่จำกัดเพราะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เราต้องใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ปฏิบัติตามคำสั่งระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องแม้แต่พรบซื้อจ้างปีหกสิบครับเราทำตามเหมือนระเบียบราชการเหมือนกระทรวงกลาโหมทั้งสิ้นครับ ยืนยันครับ
ได้ไฟเขียวได้รับไฟเขียวจากท่านรองนายกภูมิธรรมมาแล้วใช่ไหมครับเรื่องนี้
ขอบคุณครับ ไม่ได้ไฟเขียวครับท่านสั่งการตั้งแต่ ทราบเรื่องนี้แล้วครับ ครับ สุดท้ายครับ อยากเรียน พี่ๆนะครับทั้งเป็นประชาชนทั่วไปรวมทั้ง อดีตทหารศึกซึ่งมาใช้บริการ พี่ๆท่านใดมีส่วนเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้ นะครับผมขอความร่วมมือพี่ๆทุกท่านครับครอบครัวครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของ ภาษีประชาชนเป็นของพี่ๆเป็นของพวกเราทุกคนขออนุญาตขอความร่วมมือเถอะส่วนเกี่ยวข้องเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ให้ความผมไม่ได้ได้รับ พยานหลักฐานโดยตรงที่ผ่านมาปีที่แล้วแต่ปีนี้ได้รับจากท่านสสได้รับจากส่วนของปทและก็ปปต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตว่า ช่วยกันเถอะมาร่วมกัน นะครับมาร่วมกันช่วยกันให้ประเทศไทยหรือโรงพยาบาลทั่วประเทศของเราเนี่ยใสสะอาดครับเพื่อเราจะได้เอาเงินงบประมาณเนี่ยดูแลผู้เจ็บป่วยจริงๆครับโดยเฉพาะฐานประสึกผู้ยากไร้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านผอครับ
เดี๋ยวรอพี่ที่ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแถลงที่โรงพยาบาลทหารศึกเชิญ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆ YouTube สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น Channel ทุกคนด้วยนะฮะคุณผู้ชมมาวันนี้ทางด้านของ อ่า ครับคุณผู้ชมวันนี้ทางด้านของ พลเอกนะคุณผู้ชมเนตร นิธิเหลืองงามขำนะคุณผู้ชมผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและผู้พร้อมกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ได้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีปปปนะคุณผู้ชมจากกรณีที่มีข่าวประเด็นออกมาในเรื่องของการมีหลักฐานเกี่ยวข้องกับกระบวนการทุจริตยาของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และมีเอเย่นคุมลูกทีมใช้ร้านซักรีดเป็นคลังยาเป็นคลังยานะคุณผู้ชมโดยมีแพทย์หญิงอักษรย่อบอใบไม้และ พันเอกหญิงกอไก่ที่เกี่ยวข้องดังนั้นวันนี้ทางด้านนายของภูมิธรรมเวชยชัยนะคุณผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกสภาทหารนายกสภาทหารผ่านศึกได้ได้กรุณาสั่งการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้และให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนั้น ตั้งแต่เกิดกรณีดังกล่าวสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและองค์การโดยสั่งการจากพลเอก เดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกร่วมมือกันและสนับสนุนข้อมูล ให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐนะครับคุณผู้ชม เต็มที่เพื่อให้ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นซึ่งหลังจากที่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีพยานหลักฐานตามสมควรได้ได้มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจึงได้ที่จึงได้มาที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดซึ่งและทราบว่ามีผู้กระทำความผิดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยตัวเป้งๆเลยคุณผู้ชมประมาณยี่สิบรายนะคุณผู้ชม ซึ่งความเสียหายเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียหายเป็นจำนวนมากและมหาศาล ซึ่งจากการตรวจสอบนะคุณผู้ชมพบว่ามีความเสียหายมากมาย ซึ่งจะมีการเปิดเผยตัวเลขในการเสียหายเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคุณผู้ชม
แบตหมดค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ก็คือตั้งแต่ที่
ความเสียหายเขาบอกมากมากมายมหาศาล
ซึ่งกรณีนี้คุณผู้ชมสืบเนื่องจากประเด็นที่นาย ธนเดช เพ็งสุข สสกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมพรรคประชาชน และรองประธานคณะกรรมการ และรองประธานคณะกรรมาธิการ ทหารโพสต์ข้อมูลผ่าน X หลังได้รับร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตภายในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก พบว่ามีบุคลากรในโรงพยาบาลลักลอบนำยาออกไปจำหน่ายโดยมิชอบ ซึ่งหลังจากได้รับข้อมูลนายธนเดชได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบพร้อมเผยแพร่ข้อเท็จจริงผ่านช่องทางสาธารณะล่าสุดมีรายงานผลสอบทางโรงพยาบาลทหารผ่านศึกยืนยันว่ามีข้อมูลจริงโดยพบว่าการกระทำดังกล่าวเป็นกระบวนการนะคุณผู้ชมที่มีเครือข่ายทั้งหมดหกทีมซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและก็พยาบาลเกษียณและบุคลากรทางการแพทย์ที่ยังปฏิบัติงานอยู่โดยหนึ่งในทีมที่ถูกสอบสวนยอมรับสารภาพแล้วก่อนหน้านี้โรงพยาบาลทหารผ่านศึกมีคำสั่งบุคลากรที่ถูกกล่าวหางดปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์ชั่วคราวจนกว่าจะมีการสอบสวนเสร็จนะคุณผู้ชม ข้อมูลข้ออ่านะครับคุณผู้ชมก็มีข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้คุณผู้ชมถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทางแอดมินสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จะมารายงานให้กับผู้ชมได้รับทราบรับฟังอีกครั้งขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมรายการสำนักข่าว ไอ เอ็น ขอบคุณมากครับ